สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ hopehub Channel วันนี้เราจะมาดูกันว่าคน 5 สไตล์ที่คนเล่นเกม Ni no Kuni Cross Worlds ซึ่งจะเปิดให้เราเล่นในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้แล้ว จะมีใครบ้าง ไปดูกันเลยครับ สายชิล เนื่องจากเกมนี้นะครับเป็นเกมที่สามารถเล่นได้หลายแพลตฟอร์ม ทั้งบนมือถือ ซึ่งได้ทั้งระบบ Android และ iOS Emulator ก็ได้นะ รวมถึงสามารถเล่นบน PC ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสายชิลที่เล่นอยู่บนแพลตฟอร์มไหนก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ มีระบบอำนวยความสะดวกมากมาย หมดปัญหาเล่นในโทรศัพท์แล้วควบคุมตัวละครยาก เล่นไม่ถนัด เพราะเกมนี้มาพร้อมกับระบบต่อสู้อัตโนมัติที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ ส่วนใครหาทางไม่ค่อยเจอไปที่ไหนเป็นต้องหลงตลอด ไม่ต้องห่วงนะครับ เกมนี้มีระบบนำทางให้เรา ระบบจะพาเราไปส่งถึงที่ หรือเราจะใช้วาร์ปแบบทันใจก็ได้ เพียงแค่เสียเงินในเกมเล็กน้อยเท่านั้น อยากจะฟาร์มของแต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แค่กดดูข้อมูลจากของชิ้นนั้นก็จะรู้ได้ทันทีว่า หาได้จากที่ไหนบ้าง สำหรับเกมเมอร์ที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย ถ้าวันไหนเรารีบๆนะครับ เราสามารถใช้เวลาแค่ 10 นาทีก็สามารถเก็บของรางวัลประจำวันได้ครบหมด ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งทำ quest นะครับ ดูสิ ชิลขนาดไหน และที่สำคัญเกมนี้เป็นเกมที่เปิดให้เล่นฟรี เกมนี้สายฟรีก็สามารถอยู่ได้ เพียงแค่เลือกปั้น ID ให้ถูกต้อง ก็เป็นสายฟรีที่เก่ง และมีความสุขได้ เอาล่ะ สายชิลคนไหนอยากรู้เคล็ดลับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe hopehub Channel ของเรา เพื่อรอฟังข้อมูลเด็ดๆกันด้วยล่ะ กดกันแล้วสินะ เอาล่ะ ได้เวลาไปดูสายต่อไปกันเลย สายโซเชียล มีอะไรให้เล่นเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็น quest เนื้อเรื่องหลักให้เราได้ดื่มด่ำไปกับโลกอีกใบหนึ่งของ Ni no Kuni และ quest รอง quest ชื่อเสียง quest นั่น quest นี่เยอะมาก <laughs> ใครชอบทำ quest นี่บอกเลยนะครับว่ามี quest ทำเยอะมาก ที่สำคัญนะครับ เกมนี้ยังมีกิจกรรมที่สามารถทำเป็นกลุ่มได้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มก๊วนเพื่อนรัก เพื่อน love หวานใจ ครอบครัว หรือแค่คนรู้จักในเกม ก็สามารถมาร่วมใช้เวลาอย่างสนุกสนานด้วยกันได้ อาจจะเป็นกิจกรรมชิลๆอย่างตกปลา ตีโปเกมอน หรือซึ่งในนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองครับ หรือใครจะหามุมถ่ายรูปสวยๆใน map ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ใครอยากหากิจกรรม outdoor มันๆหน่อยก็อาจจะเป็นการลงตีบอส ซึ่งสามารถช่วยกันได้หลายคนนะครับ หรือจะลงดันในกิจกรรมของกิลด์ก็ได้เช่นกัน สายกาชา ใครที่หลงไหลในการกดกาชารับรองได้ว่าเกมนี้คุณจะได้จุใจแน่นอน เกมอื่นอาจจะมีกาชาไม่กี่แบบนะครับ แต่เกมนี้จัดไปเลยตู้กาชา 3 ตู้ ซึ่งประกอบไปด้วยตู้อาวุธและชุดเกราะ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวละครของคุณ ตู้อิมาเจนหรือว่าตู้สัตว์เลี้ยงนั่นเอง ซึ่งจะร่วมผจญภัยไปกับเราและออกมาช่วยเราต่อสู้ด้วย ตู้ costume หรืออุปกรณ์ตกแต่ง เรียกได้ว่ามีให้กดกันอย่างจุใจทุกแบบทุกสไตล์เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยากแต่งตัวเป็นแบบไหน สไตล์พังก์สไตล์ร็อก สไตล์เจ้าหญิง หรือสไตล์ชุดว่ายน้ำก็มีให้เลือกมากมาย นอกจากนี้ยังมีตู้กาชาแบบพิเศษที่จะวนเวียนแวะเวียนกันเข้ามาในแต่ละอีเวนต์อีกด้วย ส่วนใครที่ดวงเกลือก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตัวเกมมีระบบ pity หรือว่าระบบการันตีอยู่ด้วย ต่อให้เกลือแค่ไหนก็มีวันที่เราจะได้ของที่เราอยากได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่ายังไม่พอแล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ hopehub Channel เพื่อเพิ่มความโชคดีให้กับกาชาของตัวเองกันด้วยนะ สายล่าบอส ใครที่ชอบเกมแนว Monster Hunter หรือว่า RO ที่มีความสุขกับการออกล่าบอส ต้องถูกใจเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกมนี้มีบอสให้ล่าเยอะมากๆ บอสที่มีให้ล่าทุกวันนะครับ เน้นย้ำว่าทุกวันเลยนะ ก็คือ Field Boss นะ มีให้ล่าทั้งหมดถึง 8 ชนิดด้วยกัน ซึ่งแต่ละชนิดก็มีระดับความแข็งแกร่งแตกต่างกันออกไป ส่วนใครที่กลัวว่าจะมาล่าไม่ทัน เทพทูทั้งหลายก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าบอสนั้นมีให้ล่าในทุก channel สามารถเลือกไป channel ที่บอสยังไม่ตายได้ และมีให้ล่าทุกวัน วันละ 4 เวลากันเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งกว่าอาหารประจำวันซะอีกนะ ส่วนใครที่ยังไม่พอใจนะครับ ก็ยังมี World Boss ให้ล่าอีกนะ จะลุยเดี่ยวถ้าเก่งแบบเทพทัวร์นะ หรือจะไปเป็นปาร์ตี้ก็ได้นะครับ ช่วยๆกัน สายแฟชั่น ใครที่ชอบปรับแต่งหน้าตาตัวละครเอง ต้องถูกใจเกมนี้มากแน่ๆ เพราะว่ามีตัวละครให้เลือกถึง 5 แบบนะครับ และแต่ละตัวละครก็สามารถแต่งสีผม ทรงผม สีผิว แต่งหน้า และที่สำคัญคือสีตา สีตาแต่ละข้างสามารถเลือกให้ไม่เหมือนกันได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีชุดสวมใส่ที่ให้เลือก ใส่ได้มากมาย รวมถึงเราสามารถย้อมสีชุดได้ตามใจเราอีกด้วย ถ้าใครแต่งแล้วไม่ถูกใจหรือแต่งแล้วเบื่อก็ยังสามารถอัปเดตแฟชั่นให้ตัวละครได้ตรงตามใจในภายหลังอีกด้วยนะครับ โดยการใช้สีย้อมซึ่งเป็นไอเทมในเกม แล้วก็สามารถเปลี่ยนทรงผมได้ในเกมอีกด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในเกมนี้ยังมีระบบบ้านส่วนตัวสำหรับใครที่เป็นสายชอบตกแต่งบ้านนะครับ รับรองได้ว่า คุณจะมีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักทำสวน หรือจะแต่งบ้านเป็นรีสอร์ทเพื่อถ่ายภาพก็ได้นะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆสามารถมาเยี่ยมบ้านของคุณได้ด้วย แล้วก็กดไลค์กดแชร์ภาพบ้านของคุณไว้ได้ด้วยนะครับ เอาล่ะ หวังว่าแต่ละคนคงพอรู้กันแล้วว่าตัวเองเป็นสายไหนในเกมนี้นะ อย่าลืมเม้นบอกเราไว้ที่ใต้คลิปนะครับว่าอยากทำอะไรในเกมนี้มากที่สุด ส่วนใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเกม Ni no Kuni Cross World หรืออยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์บอกไว้ที่ใต้คลิปได้เช่นกัน และก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ หรือใครอยากดูไลฟ์สดทุกวันเวลาทุ่มครึ่งที่ Twitch TV ก็ตามวาร์ปไปได้ที่ใต้คลิปนะ และพบกันใหม่คลิปหน้าเพื่อเตรียมพร้อมเล่นเกมนี้ไปด้วยกัน แล้วเจอกันนะครับ